สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำน้ำเขียว เอาไว้เพาะไรแดง เพื่อไว้เป็นอาหารสำหรับลูกปลาแรกเกิด ซึ่งผมจะบันทึกทุกขั้นตอนใน 7 วัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาเล่าก่อนครับว่าทำไมเราต้องเพาะไรแดง ทำไมเราต้องทำน้ำเขียวด้วยสำหรับนักเพาะพันธุ์ปลาสวยงามส่วนใหญ่ที่เขาทำเป็นอาชีพนะครับ เวลาเขาได้ลูกปลา ลูกปลาก็ต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะซึ่งลูกปลาก็จะต้องกินพวกไรแดงอาร์ทิเมียอะไรพวกนี้ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะมีโปรตีนสูง แล้วก็ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียด้วย เวลากินไม่หมดมันก็ยังมีชีวิตอยู่ในบ่อใช่ไหม แต่ว่าอาร์ทิเมียมันจะมีต้นทุนสูงหน่อย กระป๋องละประมาณ1,000 กว่าบาทใช้ได้ประมาณเดือน2เดือน แต่สำหรับไรแดงเราลงทุนครั้งเดียว100-200ก็มีใช้ตลอดชีวิตเลย ดังนั้นถ้าเราทำน้ำเขียวเพาะไรแดงเองได้นะครับ เราก็จะสามารถเพาะปลาได้แทบทุกชนิดบนโลกเลย เฉพาะปลาตัวเล็กๆนะ ตัวใหญ่คงไม่เหมาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้กันดีกว่าครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีกระมังใบหนึ่งไซส์ประมาณ 80 เซนนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ปุ๋ยนาสูตร 16 20 0 แล้วก็กากผงชูรสหรืออามิอามิ แล้วก็มีหัวเชื้อน้ำเขียว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกที่ผมจะใส่ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียครับ สูตร 4600 ก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปเลยนะครับ ก็ผมกะเอาประมาณนะ กระมังนี้ก็ใช้ประมาณ 2 ช้อน ตัวต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยนาสูตร 16 20 0 ก็เหมือนกันนะ ก็ใช้ 2 ช้อน จริงๆสูตรมันไม่ตายตัวนะ คือผมศึกษามาจากหลายที่มาก ทั้งใน Google ใน YouTube ในอะไรแบบ แต่ละคนใช้สูตรไม่เหมือนกัน ผมก็ลองมาจนเจอสูตรที่ประมาณนี้ใช้น้อยสุดละ ต่อมาอันนี้จะเป็น กากผงชูรสอามิอามิ ก็กะเอาเหมือนกัน ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้จะมีกลิ่นอยู่เหมือนกันนะ กลิ่นเหม็นนะ ตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเราคือหัวเชื้อน้ำเขียว การที่เราจะทำน้ำเขียวเราต้องมีหัวเชื้อก่อนนิดนึง เพื่อที่มันจะไปแตกตัวขยายเซลล์กันเองนะ ซึ่งน้ำเขียวในที่นี้มันคือมันที่มันสีเขียวเพราะว่ามันเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งนะ เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวที่มีชื่อว่าคลอเรลลา อันนี้ก็ เติมน้ำกัน ล้างบ่อให้สะอาดนะ เศษที่เราใส่ติดขอบ เดี๋ยวผมก็เติมน้ำสักพักนะ เติมจนกว่าจะเต็มถัง สีมันจะออกเหลืองๆแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการเพิ่มปั๊มลมออกซิเจนเข้าไปด้วย เพราะว่าผมขี้เกียจคนน้ำไงถ้าเกิดไม่มีออกซิเจนก็ต้องคนน้ำเช้ากลางวันเย็น แต่นี่จะเป็นตัวช่วยเราไม่ต้องคนน้ำเลยปล่อยไว้แบบนี้ ตอนนี้วันที่2นะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำเริ่มสีเขียวนิดนึง นิดนึงจริงๆจากเมื่อวาน ผมก็มีการเพิ่มปั๊มลมออกซิเจนไว้ด้วยนี่ให้แรงขึ้น แล้วก็บ่อต้องตากแดดด้วยนะครับ ตากแดดทั้งวันยิ่งดี เปิดให้ชมก่อนนี่ น้ำก็สีประมาณนี้เลย ช่วงนี้จะเป็นกลิ่นเหม็นๆหน่อยนะ จะมีแบบแก๊สแอมโมเนีย แก๊สไข่เน่าอะไรพวกเนี้ย น้ำจะเหม็นหน่อย แต่ผ่านไปสักพัก สัก 2-3 วันมันก็จะดีขึ้นนะ กลิ่นจะเริ่มหาย กลิ่นเริ่มหายแล้วสีเขียวเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะใช้ได้ฮะ ที่สำคัญเลยคือต้องโดนแดดเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้สีก็เริ่มดูดีขึ้นนะ สีเหลืองๆเขียวๆ กลิ่นก็เริ่มน้อยลงครับ กลิ่นแอมโมเนีย กลิ่นเหม็นอะไรพวกนี้ สิ่งสำคัญคือแดดนะฮะ นี่ตักให้ชม สีก็เริ่มดูดีขึ้น แดดยิ่งแรงก็ยิ่งเขียวไวนะ ระหว่างนี้ผมคิดว่าน่าอีกประมาณ 2-3 วันก็น่าใช้ได้แล้ว ผมคิดว่าเดี๋ยว เราเริ่มทำไรแดงกันก่อนได้เลยดีกว่า พอดีผมซื้อไข่ไรแดงไว้ ระหว่างที่รอน้ำเขียวเดี๋ยวเรามาฟักไข่ไรแดงกันก่อน อันนี้เป็นไข่ไรแดงที่ผมซื้อมานะ สั่งจาก Shopee Lazada มีหมดเลยนะ นี่ จะได้มาเป็นแคปซูลแบบนี้ แล้วแต่ร้านบางร้านก็ให้เป็นซอง อันนี้ผมซื้อมาผมจำไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ประมาณ 100 มั้งได้3อัน อันละ 35 บาทอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นไข่ของไรแดง ไรแดงสายพันธุ์มาโคโคป้า ก็ เทไข่ไรแดงลงไปในน้ำสะอาดนะ นี่เป็นน้ำประปาทั่วไป ประปาที่ไม่มีคลอรีนนะ ผมเททั้งหมดเลยนะ 3 แคปซูล มันเปิดยากหน่อยนะเนี่ย แคปซูล จากนั้นเราก็คนให้ไข่เปียกน้ำ คนไปเรื่อยนะให้ไข่จมน้ำ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะ ว่าไข่มันไม่ค่อยจมน้ำนะ ขอให้ไข่โดนน้ำก็พอแล้ว มันก็น่าจะฟัก การฟักไข่ไรแดงก็น่าใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ก็เดี๋ยวเรารอชมอีกทีก็คงน้ำเขียวใช้ได้พอดี ตอนนี้จะสังเกตว่าน้ำแบบเขียวสีสวยมาก กลิ่นแอมโมเนียกลิ่นเหม็นก็เริ่มหายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้แบบกลิ่นมันหอมๆเลยแหละ ดูตอนนี้สีเขียวสวยมาก แล้วก็ จะเห็นว่ามีแดดแรงดีเลย วันสองวันที่ผ่านมาแดดไม่ค่อยแรงมันเลยเขียวช้า ถ้าแดดแรงอาจจะเขียวเร็วกว่านี้ก็ได้ อันนี้ผมตักให้ดูนี่ ถ้าใช้ได้สีมันจะเขียวสวยแบบนี้เลยนะ เขียวมรกต แบบน้ำใบเตยอะไรพวกนี้เลย จริงๆมันใช้ได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่า ไรแดงที่ผมทำไว้เมื่อวานมันยังไม่ฟักไง เดี๋ยวเราต้องรอไรแดงฟักก่อน ถ้าไรแดงฟักเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอา ลูกไรแดงมาเทลงในบ่อนี่แหละ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกัน พรุ่งนี้ลูกไรแดงก็น่าจะฟักเป็นตัวแล้วมั้ง ตอนนี้นี่ครับ ไรแดงเราก็ฟักเป็นตัวแล้วจากไข่ เห็นไหม ไฟส่องจะเห็นแบบตัวเล็กๆว่ายน้ำแบบขยิบขยิบขยับทีละนิดทีละนิด ตัวจะเล็กมากนะลูกไรแดง ก็จะเป็นเหมือนที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเวลาผมเพาะปลาให้ชมว่าลูกปลากัดมันจะกินเฉพาะลูกไรแดงมันจะตัวเล็กกว่าปากลูกปลา ส่วนไรแดงตัวใหญ่ๆมันจะใหญ่กว่าปากลูกปลาลูกปลาจะกินไม่ได้ ตัวนี้แหละที่ลูกปลาจะต้องกิน แต่เดี๋ยวเราจะไปเพาะกัน เนี่ยก่อนจะไปเพาะนะครับเดี๋ยวมาชมกันน้ำเขียววันนี้เป็นไง น้ำเขียววันที่5แบบสีสวยขึ้นมากกว่าเมื่อวานนะ แต่เดี๋ยวเราจะทำการ ทำความสะอาดก่อนนะ ตักพวกเศษปุ๋ยเศษฝุ่นอะไรพวกเนี้ย เพราะตั้งแต่วันแรกผมไม่เคย ตักเศษปุ๋ยอะไรออกเลยนะเพราะมันต้องใช้สารอาหารให้ครบถ้วนเนี่ย เลยเก็บไว้จนวันสุดท้ายแล้วค่อยตักเศษออกทีเดียว ก็ตักออกให้หมดเลยนะให้มันสะอาดที่สุดอะ เศษฝุ่นเศษอะไรตกลงไปบ้าง ไม่เคยทำความสะอาดมาก่อนก็ ถือโอกาสตักให้ละเอียดเลย ตักให้หมด โอเคต่อไปอันนี้ผมจะทำการเก็บน้ำเขียวไว้บางส่วนนะเพื่อที่จะไปเป็นหัวเชื้อ แล้วจะไปขยายในบ่อต่อไป แล้วแต่จะเก็บไว้เท่าไหร่ก็ได้นะเก็บไว้นิดนึงก็ได้ ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นการขั้นตอนที่เราจะทำเป็นวนลูปได้ที่จะมีใช้ตลอดชีวิตคือเราต้องทำหลายๆบ่อ เอาน้ำเขียวบ่อแรกไปขยายเป็นบ่อ2บ่อ3บ่อ4ไปเรื่อยให้มีเยอะๆส่วนนี้เป็นไรแดงนะที่ผมถ่ายชมเมื่อกี้ก็ทำการเทลงไปเลย ไม่ต้องแยกไข่ไม่ต้องอะไรพวกเปลือกไข่ของไรแดงเดี๋ยวมันจะ ปิวไปติดขอบเองแหละ ไม่ต้องสนใจไม่เป็นไร ในนี้ก็จะมีลูกแต่ลูกไรแดงนะแต่พอไรแดงลูกไรแดงโตเมื่อไหร่มันก็จะขยายพันธุ์แตกตัวเป็นตัวเล็กๆแล้วก็เยอะขึ้นอีกทีมันก็จะกินน้ำเขียวด้วย ก็น่าใช้เวลาประมาณ วันสองวันกว่า ไรแดงจะบูม รอชมครับ ตอนนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับนี่เราได้ไรแดงเยอะมากไรแดงแบบบูมสุดๆแล้วก็น้ำเขียวหายเขียวแล้วเพราะว่าไรแดงกินน้ำเขียวไปหมดเหมือนที่ผมบอกอะน้ำเขียวมันคือสาหร่ายเซลล์เดียวตัวเล็กๆรวมกันเราเลยเห็นเป็นน้ำสีเขียวและไรแดงก็กินแค่สาหร่ายสีเขียวออกไปน้ำไม่ลดใช่ไหมมันกินแค่สาหร่ายน้ำมันก็เลยเป็นสี แล้วก็วงจรชีวิตของไรแดงนะไรแดงถ้าเกิดอาหารสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์มันจะแตกตัว โดยการแบบออกลูกเป็นตัวเรียกง่ายออกลูกเป็นตัวแต่พอน้ำ เริ่มสีเขียวหมดแล้ว เราจะสังเกตง่ายๆคือไรแดงจะมีจุดขาวๆก็คือไข่ ถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่ดีมันจะแปลงสภาพกลายเป็นออกลูกเป็นไข่แทน รอจนกว่าสภาพน้ำหรืออาหารมีน้ำเขียวกลับขึ้นมา มันถึงจะเปลี่ยนมาเป็นออกลูกเป็นตัวอีกที จากนั้นเราก็เนี่ยแหละถ้าเราทำบ่อน้ำเขียววนๆไปเยอะๆแล้วเราก็จะตักไรแดงบางส่วนไปขยายต่อ อีกส่วนหนึ่งก็ให้อาหารปลาไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแหละถ้าใครมีคำแนะนำหรืออะไรข้อสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ